ร้านหอยทากเวียดนาม หอยต้มสับปะรดเวียดนามอีหยังวะมันคืออะไรกันแน่ พร้อมสูตรลับที่ทำให้การต้มหอยนั้นอร่อยขึ้น นี่คือหนึ่งในเมนูยอดนิยมของชาวเวียดนามหอยทากต้มพะยะค่ะเดี๋ยววันนี้แอดมินเต้จ๊าบจะมาพิสูจน์กันว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไร และไม่ใช่แค่หอยทากยังมีหอยตลับต้มสับปะรด สวัสดีขอรับค่าแอดมินเต้จ๊าบตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ประเทศเวียดนาม และนี่ก็คือร้านหอยทากต้มที่เรียกว่าดังที่สุดใน hanoi เลยก็ได้ ร้านเขาจะอยู่ใจกลาง Walking Street เลยบรรยากาศแบบสตรีทฟู้ดจริงๆ และคนก็เพียบเลยนะครับร้านนี้ก็จะขายอยู่แค่ 2 เมนูเท่านั้น เมนูแรกหอยทากต้มจานนี้ประมาณ 70 บาท อย่างแรกใส่ขิงกระเทียมพริกลงไปมะนาวถ้าใครชอบเปรี้ยว ส่วนตัวหอยทากนั้นก็คล้ายๆกับหอยนาบ้านเรา ตัวค่อนข้างใหญ่และสดมาก ดึงออกมาได้เป็นยวงๆแบบนี้เลยขอรับน้ำจิ้มจะเป็นแบบน้ำเชื่อมหวานกลมกล่อมสามารถใส่พริกเพิ่มความเผ็ดปรุงได้ตามใจชอบ ตัวหอยจะคล้ายหอยหวานบ้านเรา แต่นุ่มกว่า ต้องบอกว่าเพลินมากห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยต่อมาเป็นเมนูหอยตลับต้มที่เขาใส่สับปะรดไปด้วยเพื่อนๆนี่แหละเคล็ดลับของการต้มหอยของชาวเวียดนาม มันทำให้หวานขึ้นและหอยก็นุ่มขึ้นด้วย จิ้มลงไปในน้ำจิ้มกินเข้าไปหอยสดจริง ๆ อร่อย แต่ต้องขอพูดตามตรงว่า หอยนั้นตัวเล็กไปนิดนึง ส่วนตัวแล้วชอบตัวหอยทากมากกว่า ใครมา hanoi เวียดนามแนะนำจริง ๆ ร้านนี้ กินเสร็จแล้วเดินต่อที่ Walking Street ตามสบาย กดบันทึกไว้เลยนะ ใครมาเวียดนามต้องจัด